สวัสดีค่ะ เครื่องมือช่าง INGCO นะคะจาก ATE นะคะ วันนี้นะคะเรามีตัวสินค้าตัวใหม่มาแนะนำนะคะ ให้กับลูกค้าได้เลือกชมกันนะคะ วันนี้เรามีชุดเครื่องมือช่าง 32 ชิ้นนะคะ ชื่อรุ่น HKTHP10321 ค่ะ ซึ่งกล่องเครื่องมือนี้นะคะสามารถใช้งานได้ทั้งในบ้านตามคอนโดตามอพาร์ตเมนต์ก็คือสามารถมีพกติดบ้านได้เลยนะคะ ตัวนี้จะมีสินค้าอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปถามผู้เชี่ยวชาญทางด้านเครื่องมือช่างกันเลยดีกว่านะคะ คุณชิดค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำนะฮะเป็นตัวกล่องเครื่องมืออเนกประสงค์ตัวนี้นะครับว่าน่าใช้ยังไงนะฮะอย่างแรกเรามาดูที่ตัวกล่องก่อนนะครับตัวนี้จะมีกล่องเก็บอุปกรณ์นะฮะ ด้านนี้ถึง3ช่องเลยไม่ว่าจะเป็นน็อตตะปูหรือจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเราสามารถใส่ในนี้ได้เลย นะครับตัวกล่องเนี่ยผลิตจากพลาสติกอย่างดีนะครับผมครับเรามาดูกันนะฮะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับเปิดมาภายในเลยนะครับก็จะมีนี่ฮะอย่างแรกเลยเจอเป็นตัว เขาเรียกว่าคล้ายๆถาดรองนะแบบหิ้วได้ยกมาแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์
อือฮึ ค่ะ
น็อตประแจคีมเนี่ยขึ้นที่สูงตัวนี้สบายเลยฮะใส่ตรงนี้ได้เลย
อือฮึ อู้
ครับผมผมขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะครับภายในกล่องนะฮะพลิกมาก็จะมีตัวนี้ฮะ
ค่ะ เป็นตัวสินค้าของเรานะคะมีทั้งหมด
ครับ
32 ชิ้นนั่นเองนะคะ
ใช่ครับผมตัวนี้คือครอบคลุมเลยเนาะทั้งงานช่างครับงานบ้าน
อือฮึ ใช่ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า
เราจะเจออุปกรณ์ถึง32ชิ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวค้อนตัวนี้ ค้อนตัวนี้คือ เขาเรียกว่าขนาดเล็กกระทัดรัดไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะฮะสามารถใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นงานคอนโดงานบ้านตะปูเล็กๆเนี่ยสามารถใช้งานได้เลย
ค่ะ อืม ค่ะ
น้องเจมลองถือดูนะฮะน้ำหนักเบานะครับผม
โอ้ กำลังดีเลยนะคะนี่อันนี้คือผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะ
ใช่แล้วก็ ครับ
ขนาดกำลังพอดีมือเนาะอะค่ะ
ใช่
ชิ้นต่อไปเลยค่ะ
ชิ้นต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ฮะ ตลับเมตร3เมตรครับผมตัวนี้เป็นตัวไม่ว่าจะเป็นตัวเดี่ยวหรือตัวแพ็กเกจอย่างเงี้ยก็ขายดีอยู่แล้ว
อือฮึ
เราจับรวมในกล่องแบบนี้ให้เลยนะครับตัวนี้ดึงออกมา จะเป็นเขาเรียกว่าสายวัดนะฮะอย่างดีเลย
อือฮึ
โดนรอยโดนไม่ว่าจะเป็นรอยดึงไม่รู้กี่ครั้งก็จะไม่มีรอยเขาเรียกว่ามันจะไม่ลอก
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ทำมาอย่างดีเลยนะครับแถมมาให้ด้วยตัวนี้
อืม
3เมตรน่าใช้มากครับผม
ชิ้นต่อไปเลยค่ะ
ชิ้นต่อไปนะฮะก็จะเป็นตัวนี้ฮะ เขาเรียกว่ากรรไกรฮะกรรไกรตัวนี้คมมากน่าใช้ตัวนี้นะครับผม
อ่ะ ตัดอะไรได้บ้างคะเนี่ย
ตัดได้ทุกอย่างฮะยกเว้นตัดใจนะครับผม
ไอ
นะครับตัวที่2นะฮะจะเป็นคัตเตอร์ฮะ
ค่ะ
คัตเตอร์ตัวนี้ปกติอยู่แล้วคมมากฮะของเราแถมมาให้ด้วยครับผมในกล่องนี้คืออเนกประสงค์เลย นะครับ อย่างที่2นะครับก็จะมาที่ตัวนี้ทุกบ้านน่าจะต้องใช้อยู่แล้วนะฮะติดบ้านคีมปากจิ้งจก6นิ้วฮะตัวนี้แถมมาด้วยอย่างดีเลยไม่ว่าจะเป็นงานตัดลวดงานหนีบงานเขาเรียกว่างานตัดงาน ทั่วไปใช้ได้เลยตัวนี้น่าสนใจมากนะครับผมแถมมาให้ด้วยในกล่อง
ค่ะ อ่ะ
นะครับผมอย่างต่อไปเลยขาดไม่ได้เลยฮะขาดไม่ได้เลยจะเป็นตัวนี้ ประแจเลื่
ตัวนี้คืออะไรคะประแจเลื่อน
อนนะฮะ 6 นิ้วตัวนี้มินิน่าใช้มากแถมมาให้ด้วยคือครบจบในกล่องเดียวจะหาอย่างนี้ได้ที่ไหนอีกนะฮะผมนอกจาก
อือฮึ ค่ะ ที่
INGCO ของเรา
INGCO ของเรา
ใช่ครับผม อย่างต่อไปนะฮะก็จะเป็นตัวนี้ฮะ
อันนี้คือเป็น
ไขควงปากแบนครับผมตัวนี้เป็นปากแบนนะฮะแถมมาด้วยฮะอีก1ชิ้น
อ่ะ ค่ะ ซึ่งมีปากแบนแล้วก็ต้องมีปากแฉกนะคะ
ปากแฉกฮะตัวนี้ฮะคู่กันนะครับเพราะเราคู่กันอยู่แล้วนะฮะเราแถมมาด้วยในกล่องนะฮะครับผม
ค่ะ
อย่างต่อไปนะฮะก็จะเป็นตัวนี้ฮะ ตัวนี้เขาเรียกว่า
ตัวนี้จะเป็นใบเลื่อยนะคะขนาด 65 มิลเนาะตัวนี้
ครับ
แถมเข้ามาให้ด้วยนะคะ
ครับผม
อันนี้สามารถเลื่อยท่อ PVC ได้ไหมคะคุณชีตัวนี้
ตัวนี้เหมาะกับการเลื่อยท่อ PVC เลยนะครับอย่างแรกเลย
แบบว่าอย่างในคอนโดเราแคบเงี้ยค่ะพื้นที่เราแบบค่อนข้างแคบเนาะ
ครับ
เราก็สามารถแบบซิกแซกเข้าไปได้เนี่ย่ช่องเล็กๆอะไรประมาณนี้เนาะ
ใช ก็คือมีทั้งแบบจับด้ามนะฮะแล้วก็จับตรงนี้
ได้ อือฮึ ค่ะ
นะฮะเพิ่มแรงเข้าไปเวลาตัดท่อ PVC ท่อเหล็กอลูมิเนียมตัวนี้ก็ใช้ได้หรือถ้าต้องการตัดอะไรที่มันหนาขึ้นตัดเหล็กที่มันหนาขึ้นเราสามารถเปลี่ยนใบได้ซึ่ง
ค่ะ
INGCO มี อย่างต่อไปเลยตัวนี้ เขาเรียกว่าเป็นไขควงบล็อกแล้วกัน
อือฮึ
ไขควงหกเหลี่ยม เอาไว้ใช้ขันน็อตหกเหลี่ยมนะฮะตัวนี้แถมมาให้ด้วยจริงๆนะคือมาทั้งชุดไม่ว่าจะเป็นแบนแฉกแล้วก็หกเหลี่ยมมาครบเลยตัวนี้ไม่ต้องหาที่ไหนแล้วในกล่องนี้มีให้หมดนะครับผม
ค่ะ
อีกชิ้นหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นไฟดับนะฮะหรือว่ามีในปลั๊กไฟเนี่ยมีกระแสไฟหรือเปล่าตัวนี้เราก็แถมให้เพื่อความปลอดภัยใช้ได้นะครับผมกดตรงนี้นะฮะน้องเจมส์กดตรงนี้จิ้มไปที่ปลั๊กไฟก่อนกดตรงนี้จะมีไฟขึ้นมาแสดงว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีไฟโอเคฮะเรายังมีไฟอยู่นะฮะตัวนี้ครับผมอีก2ชิ้นที่ขาดไม่ได้เลยที่แถมมากับแจหกเหลี่ยมต้องใช้แน่นอนครับผมตัวนี้ฮะ
มีไฟอ่ะ
น้องเจมส์ตัวนี้ฮะก็คือ
<laughs> มันคือดอกไขควงใช่
ดอกไขควง มีถึงให้ถึง20ชิ้น
อืม
เยอะมากก็คือ
เยอะมากค่ะ
ไขได้หมด
สามารถใช้คู่กับอีตัว
ตัวไหนฮะอ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับตัวนี้ฮะ
ไขควงบล็อกนั่นเองอ่ะ เดี๋ยวเราคุณชี้ต้องสาธิตการใช้ให้ดูหน่อยค่ะว่าสามารถใช้ได้ยังไงบ้างอ่ะ
ครับผมก็ ดึงจากตัวแพ็กเกจออกมานะฮะตัวนี้จะเป็นตัว ข้อดีของพวกหัวน็อตหัวประแจพวกนี้เป็นเหล็ก CRV ฮะแข็งแรงแน่นอนแล้วก็ใส่กับตัวนี้เป็นแม่เหล็กฮะ
อือหือค่ะ อืม
ใส่ง่ายถอดง่ายไม่หลุดแน่นอนเวลา
ใช้งาน
ไม่ว่าจะเป็นกดลงแบบนี้หรือว่าจะเป็นไขขึ้นฝ้าตัวนี้ฮะเหมาะมากๆเลยนะครับผมมีมาให้ถึง20ชิ้นครับผม
อือหือ อืมเยอะมาก
สนใจเครื่องมือช่าง INGCO by ATE นะฮะสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook นะครับหรือสนใจสินค้านะครับสามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายเครื่องมือช่างทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมวันนี้เราขอทั้งสองคน
ค่ะ
น้องเจมส์กับน้องชิดขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วก็ถ้ามีสินค้าอะไรใหม่ๆเนี่ยสามารถติดตามได้ที่เพจ
ค่ะ ก่อนนะคะ
Facebook
Facebook INGCO Thailand
ของ INGCO Thailand ได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีคร
ค่ะ บ๊ายบายัค่ะ
บ